อันนี้ก็เป็นน้ำหมักของเรานะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นน้ำหมักผลไม้ของเรานะคะ ที่เรา เอามาหมักไว้นะคะ ก็มีเปลือกผลไม้แล้วก็เป็นพวกฟักทองนะคะ แล้วก็เป็นพวก ผลไม้ของเรานะคะเพื่อนที่ เน่าๆเสียๆนะคะเพื่อน นี่เห็นไหมคะเพื่อน ก็ยังมีฟักทองนะคะ ที่ว่ายังไม่ย่อยสลายนะคะเพื่อน ฟักทองที่เรา ซื้อมากินแล้วมัน เหมือนเรากินไม่ทันนะคะ แล้วเขาก็เสียนะคะ แล้วก็ เอามาหมักไว้นะคะเพื่อนเห็นไหมคะ เขาก็ยังย่อยสลายไม่หมดนะคะเพื่อน นี่ แล้วก็มีกิ่ง มีก้าน ผักนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีแตงโมนะคะเพื่อน ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปใช้เราก็ใช้ได้นะคะเพื่อน เราก็ผสมน้ำให้เจือจางนะคะ นี่ น้ำหมักของเรานะคะเพื่อน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำน้ำหมักนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำหมักจาก เปลือกผลไม้นะคะ ที่เราเอามากินนะคะเพื่อน แล้วเราก็เก็บเปลือกไว้นะคะ นี่เราก็จะมา ทำปุ๋ยน้ำหมักนะคะเพื่อน นี่ส่วนผสมของเรานะคะ ส่วนผสมของเราก็มีนี่นะคะ มีเปลือกผลไม้นะคะเพื่อน แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ก็เป็น ข้าวสารนะคะเพื่อน เป็นข้าวสาร และอันนี้ก็เป็น นมเปรี้ยวนะคะ นี่นมเปรี้ยวยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเพื่อน อันนี้ก็คือว่า ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เป็นเต้าหู้นมสดนะคะ ที่ว่าที่ร้านเอามาขายนะคะเพื่อน แล้วทีนี้ เขาหมดอายุนะคะ คือเราขายไม่ทันนะคะเพื่อน หมดอายุเราก็เลยนำเอามา ผสมนะคะ เป็นเต้าหู้นมสด ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำตาลทรายแดงนะคะ เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นกากน้ำตาลก็ได้นะคะ พอดีว่า เราไม่มีกากน้ำตาลนะคะเพื่อนเราก็ใช้น้ำตาลทรายแดงแทนนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะเพื่อน ก็มีน้ำเปล่านี่นะคะ ก็เป็นส่วนผสมของเรานะคะ ของเราก็ ไม่ยากนะคะเพื่อนส่วนผสมของเราที่ว่า เราทำ เป็นประจำนะคะเพื่อน ก็จะมีประมาณนี้นะคะเพื่อน นี่ เดี๋ยวอันดับแรกนะคะเราก็ จะเอาถัง น้ำมานะคะเพื่อนถังน้ำมาใบหนึ่งนะคะ แล้วก็เอา เปลือกผลไม้นะคะ แล้วก็เอาเปลือกผลไม้นำไปลงเลยนะคะเพื่อน แล้วก็ ต่อด้วย ข้าวสารเรานะคะ <coughs> แล้วก็ จะเป็นเต้าหู้นมสดนะคะเพื่อน เต้าหู้นมสด เรากินไม่ทันนะคะเพื่อนเราก็เอามาทำปุ๋ยหมักได้นะคะเพื่อน เต้าหู้นมสดนะคะอันนี้ แล้วก็นมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยว เทลงไปเลยค่ะ นมเปรี้ยวนี้จะมีจุลินทรีย์นะคะเพื่อน จะไปทำให้ เศษเปลือกผลไม้เรานะคะย่อย สลายไวนะคะเพื่อน แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายของเรา เราก็จะใส่ไปครึ่งกิโลก่อนนะคะกะประมาณไปครึ่งกิโลนะคะเพื่อน น้ำตาลทรายแดงนี้ก็เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำนะคะเพื่อน ใส่น้ำลงไป นี่นะคะ นี่ เราก็กะประมาณเอานะคะเพื่อนเรามีเปลือก ผลไม้เยอะเราก็ใส่เยอะนะคะ นี่นะคะเราก็ ไปเอาไม้มานะคะเพื่อนมาคน นี่นะคะ เราก็จะคนให้เขาน้ำตาลทรายแดงละลายนะคะเพื่อน นี่แล้วเราก็ ปิดฝาทิ้งไว้นะคะเพื่อน แล้วเราก็ มาเปิดคนนะคะทุกวันนะคะเพื่อน นี่ก็เป็นน้ำหมักจากเปลือกผลไม้ของเรานะคะเพื่อน นี่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน วันนี้ก็เอา ปุ๋ยน้ำหมัก จากเปลือกผลไม้นะคะ มาให้เพื่อนๆดูนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ